สวัสดีครับ ขี่จักรยานเล่นครับวันนี้มาครับผม วันนี้บรรยากาศตอน 17 นาฬิกากว่าๆตอนนี้อยู่หน้าโรงงานนี่ครับ ขี่ยานเล่นครับวันนี้ ชิวๆครับอยู่แต่หอไหล อยู่แต่หอไหลเลยสิ นั่นไม่ได้ออกกำลังกายเทียปั่นจักรยานออกกำลังกายครับอยู่หน้าโรงงาน นี่บรรยากาศ ไทยเบื้องบรรยากาศครับ ขี่ซ่าๆไม่ต้องขี่เร็วครับ <coughs> บรรยากาศ เสาไฟฟ้าแรงสูง ทางนี้มีแต่ สวน ไอ้นั่น หน่อไม้ ฟ้าหน่อไม้วะ โอ้หมาตัวใหญ่ครับเป็นไงล่ะ ขากลับ นี่ครับผมบรรยากาศ ก็คือกันกับบ้านเฮา ล่างเทียไทยไปวันบุยนไต้หวัน ยน บ้านเมืองไทยบ่อยู่วะ บรรยากาศคือกันครับผมมันก็ บรรยากาศป่าไม้ป่าไหล บรรยากาศ เดี๋ยว ขี่หอดสวนน้องไม้ก็กลับแล้วครับ ถ้าลงไปค่อยไหลมันเมย ปั่นจักรยาน โดดๆได้ปั่นที่หนึ่งหอบครับ เอาง่ายว่าโดนๆปั่นที่หนึ่งหอบเมย นี่นะครับผมบรรยากาศ ชิวๆครับ คน บางคนก็มาหาหน่อไม้ ว่าหน่อไม้หลาย โอ้ยมีแต่หมาแท้ มีหมายานครับกลับดีกว่า มีแต่หมายานหมา ขึ้นโน่นแล้วครับวันนี้ หอบแฮกๆ มีแต่อยู่ทั้งเขาเลยครับนี่ เบิ้งรถบรรยากาศ หอบแฮกๆ ทั้งทึง น้ำขางทาง ปลาหน่อไม้ เชิงเขา รถแล่นสวนมาหลายคัน นี่ครับ ปั่นย่านไปก็ต้อง หอบไปน้ำ ไม่รู้ว่ามีหมาว่าอยู่นี่ โอ้หมาหายไปแล้ว <laughs> วัน หมาสิไลผมแม่นครับหมาไปใส่บุ เขาไม่ก็เมื่อยหอบครับ ไปถึงโรงงานแหละ ใกล้ถึงโรงงาน โอ้พนักงานขยันครับเบิ้ง
หมาบ่มีอะพี่ยังล่าง
ไล่อยู่เมื่อกี้
ไรอ่ะกี่ตัว
พนักงานขยันครับ เย้
เย้ อาวุธคู่กายเห็นตะกี้
ทำไง <laughs> ไปขี่ไม้กวาด
หลายตัวบอกวันนั้นไปทีโอ้สั่นแทบไม่จริงอากาศ มันออกมาเจ็ดแต่ตัวเนาะตัวใหญ่ในโรงงานเลย
ตอนไป เห่าขากลับปั่นอย่างเร็วเลยกลัวมันไม่อยู่
มึงก็ไม่กล้าขี่ไปแล้วเนี่ย
ถ้าอยู่
เดี๋ยวไปกับมดนะ
ถึงโรงงานแล้วครับ ถึงโรงงาน นี่นะครับผมโรงงาน ผมยังมาติดต่องาน <laughs> ครับผมถ้ามาคลิปนี้นะครับผมกดติดตามช่องประมวลคนหนองตูมเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้เบิ้งอีกต่อไป อีกเบิ้งเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย